มื้อนี้ชาวบ้านเพิ่นก็ถูกผีเข้า ถูกผีปอบเข้า เพิ่นก็มาพากันมารักษากับพระอาจารย์ ตอนนี้เพิ่นก็แต่งขันห้าให้พระอาจารย์แล้ว ขันห้าก็มีอันดอกไม้ขาวห้าคู่ ก็สิเป็นดอกพุด ส่วนมากเขาใส่ดอกพุด แล้วก็มีเทียนขาวห้าคู่ แต่งใส่ขันหรือใส่จานมา แต่งใส่จานมาครับ เขาก็เอิ้นว่าขันห้า พระอาจารย์เพิ่นก็ได้นั่งทำเบิ่งแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็ได้ตรวจเบิ่งด้วยธรรมเพิ่น เพิ่นก็เห็นแล้วว่าต้องเฮ็ดแนวใด เพิ่นก็เลย
ผูกแขนผูกขาเลย เอาฝ้ายผูกไว้
อธิษฐานจิต เพ่งใส่ฝ้าย แล้วก็เอามาให้มัดคอ มัดแขน มัดขาไว้บ่ให้ผีมันออก
แต่เก่าเลาก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
แม่นเด้เขาหาบ้านหาเมืองลงมาต้องมาประจำอยู่
อาการเป็นแนวใดครับ อาการ
บ่อยากกินข้าว
อาการผีเข้ามันสิมีอาการ
บ่แม่นบ่ บ่กินข้าวบ่กินน้ำเลย
บ่อยากนอน มีแต่อุก มีแต่อุกกับอัง
ยาย เว้าพุทโธได้อยู่บ่ ฮะ เว้าพุทโธได้อยู่บ่
เว้าพุทโธ เว้านำเราได้ยินอยู่จัง
หว่างหั้นพระอาจารย์เพิ่นก็ถามยายว่า เว้าพุทโธได้บ่ยาย เพิ่นว่า เพิ่นถามยาย ยายก็เว้าบ่ได้แล้ว ยายเว้าหยังบ่ได้เลย ยายตอบหยังก็บ่ตอบ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง พุทธัง จะ ธัมมัง รัตนัง ปัจจ
<laughs>
ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็กำลังเฮ็ดน้ำมนต์ด้วยบทธรรมไตรรัตน์ หลายธรรมรวมกันครับ ธรรมไตรรัตน์แหน่ ธรรมจืดแหน่ ก็ใส่บทหลายบท ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่ ก็สวดใส่ฝ้ายเนาะครับ ฝ้ายที่เพิ่นโยงมาหาหัวคนป่วยน่ะ เพิ่นก็สวดใส่ เพิ่นก็เพ่งน้ำมนต์นำ สวด อันนี้ยายเพิ่นหิวน้ำ หลานเพิ่นก็เลยตักน้ำให้กิน น้ำนั่นก็น้ำมนต์พระอาจารย์เพิ่นปลุกเสกแล้วเรียบร้อยแล้ว เพิ่นยื่นให้กินน่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดน้ำมนต์แล้วแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปหดให้ยาย
มือมายาย
หดแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็สิใส่คาถาจี้ออก อันนี้คาถาเพิ่นใส่จี้ออก จี้แล้วเพิ่นก็สิเพ่งกสิณใส่ เพื่อขับไล่ออก